ลงเฟซให้ดาด้วย
ผมลง YouTube
เนี่ย
YouTube เลยช่องลุงพนมคนชาวนาเข้าไปดูได้เลย
เอาช่วงนี้มาเซิร์ฟๆนะครับสำหรับนางรำ
ดิ
มีรูปฉันไหมมีรูปฉันไหม
ไม่รู้ว่าหายไปไหน
มีตอนถ่ายตอนนั้น
นะ
เขาก็รอรับอยู่นะ
นั่นแหละ ตอนนี้กำลัง
รอรำอยู่ใช่ไหม
นั่นเนี่ย
อ้าวเป็นจังหวะรำวงนะครับจะเดินจ้า
ปลงผมครับเจ้าวาดกำลังปลงผมทายกกำลังถือใบบัวคอยรอง ครับ เขาไปดูที่ช่องลุงพนมคนชาวนาได้เลยครับ
จ้ะ
จะเห็นครับ ตอนนี้บวชหลานชายครับบวชหลานชาย เข้าไปข้างในไปที่ใด
อยู่ไหน กันนะแฟนจ้า
ดวง
ที่รักไม่อยู่หน้าตา ไม่ไกลไประวังใจ เที่ยวหน้าไม่มีเที่ยวกา
คุณแล้วครับกำลังปลงผมครับ
รบวชบวชใหญ่ อยู่ไหนกันนะ แฟนนะ ที่รัก หน้าว่าไง เขาเลี้ยงดีเขามีเงินใหญ่ อยู่ข้างบ้านนะไม่หอยเงาเศร้านะ
จ้า
เอ้าหรือว่ามีน้ำไม่ฟัง
กำลัง
หรือเรื่องตุ้งตั้ง
นี่
พอจะหอกวัน
แม่นาคครับ แม่นาคยังสาวปิ๊งอยู่เลยครับ
หามาเลยไวยพจน์เพชรสุพรรณ
สวยด้วย
ไม่ใช่ดอยมิวสิก
โว้ยตายเลยเว้ยมาไม่ได้มาไม่ได้ตายแล้ว
ถ้ามากับพี่เกิดไปเนาะ
อยู่ไหนกันน้องแฟนล่ะ ที่รักไม่อยากโลโซ หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแต่งแย่งตัวแวะ
กำลัง ผมครับ
ที่รั้วริม
พระอาจารย์กำลังปลงผมให้
หอยเอ้ยหอยช่วยห่อหน่อยหอยเอ้ย อยู่ไหนกันหรอ หรือว่า
ตอนนี้นางรำครับกำลังรำครับ
มามัวมาแต่งแย่งตัวแวะอยู่ที่รั้วริมทาง
ลูกหลานไม่ใหญ่ลาดบ้านน้องตองครับ
เฮ้ยเอาช่วงนี้รำเป็นวงรำเป็นวงครับผม
แกจะลงกับเมียก็หลายลงคนอื่นเด้อ
เอารอบที่สองเป็นจังหวะรำเต้ยรำเต้ยครับผม
เอายาวไป
นี่ยายลาดครับยายลาดผมขาวๆครับจะ เป็นเจ้าของงานใหญ่
น้องเกมต่อเลยครับน้องเกม
นี่ครับเจ้าของงานใหญ่ครับ
เฮ้ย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  เชิญมารำร้องเพ นำลำละไหลลำมีหาจะข้าวสนุกสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณระองค์
กำลังสนุกสนานใหญ่โตเลย
ชะ
ข้าวเรา
โอ้โห
สนุกสนุกที่ระองค์
สุดยอดสุดยอด
เจ้าความรักทุกคนก็ต่างกันไปตีรำวงคืนนี้สุขีเพื่อเดินเอาเชงบะเชงบะเชงบะ เชงบะเชงบะเชงบะเอามาสุขใจเอื้อใจถึงหนุ่มรักจิตชมอารมณ์
ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีครับวันนี้ลูกชายหลานชายได้บวช ในช่วงปีใหม่ไทยของเรา
ครับผม เอวมาเอวมาจับปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ดเฮ้ย มารำเชิญมารำรำเพลงลำอะไรลำ
ตอนนี้กำลังรอนาคครับกำลังรอนาคจะ
เอาเย้ายวนวิญญาณ
ผมเสร็จแล้วก็จะขึ้นไป ใส่ชุดนาคครับไปแห่เข้าบ้านครับผม
อยู่ตามโลกเจ้าความรักทุกคนรู้จัก สุริยะเดือนลอยเย็นต้องคอยรอยราพนา หกนกกาจากจะบินทรากับราชาดูสักกุณีเพชรคู่จูจีคงสุขใสจารักเรามาจากคงมีไม่หัวใจพี่ตรง ลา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  ลาลาลา ลาลาลา ลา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  รักที่สิ่งนี้เกิดมาจากนี้ไรคนใจ ลาลา ลาลา ลา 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 โอ้น้อดวงชะตาวาสนาไม่ถึงเธอรักใจเพียงถูกคืนแต่กลับคืนละเสียสวมใน รักใจเป็นอดูตไม่ดังด้วยแม่หัวใจ รักเรามาไอมีแต่ไม่หัวใจพี่
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวจะ ใส่ผ้าให้นาคครับ ใส่ผ้าให้นาค พระอาจารย์กำลังจะใส่ผ้าให้นาคครับ
วันนี้จะไปไหน
กำลังเตรียม นุ่งผ้า เจ้าอาวาสของเราครับกำลังใส่ เตรียม นุ่งผ้าครับนุ่งผ้าให้พ่อนาคครับตอนนี้ที่ได้นำพ่อนาคเขา ไปยังบ้านเจ้าภาพ ครับ ตอนนี้นาคกำลังจะทำพิธีขอขมา พระรัตนตรัยแล้วก็ขอขมา เจ้าอาวาสครับ จะทำพิธีลงวัด ตอนนี้กำลังทำพิธีนะครับ
ไว้เวลาใส่บาตรนะ ก้มหัวลงหน่อย ไหว้บาตรนะ ก้มหัว กา สัพพัง อปาราทัง ขมัทเม พันเต กา สักขมา มิพันเต เอาวางครับ วาง
ครับ
จับไว้ลูกนี่ วันทามิพันเต สัพพังอปาราทัง ขมัทเม พันเต มยากตังปุญญัง สามินา อนุโมทิตาพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาตัพพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ วางไว้แล้วก็กราบ กราบตามที่เลยทีนี้
ตอนนี้นากำลังกราบครับ 3 ครั้ง
ฟังเอาไว้
บุญทำกุศลให้มันเกิดขึ้น ปรารภอุปสมบทของลูกของหลาน เป็นประเพณีของ เราชาวพุทธ สำหรับลูกผู้ชาย อย่างน้อยๆก็ต้องได้เข้าอุปสมบท สักครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็น บวชเณรก็ดีบวชพระก็ดี เพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และก็เป็นการ เรียกว่าทำบุญทำกุศลให้มันเกิดขึ้น ภายในจิตภายในใจของเรา ต่างกับการเป็นฆราวาสนะ เป็นฆราวาสนี่เราจะทำตามใจที่เราต้องการนะ แต่เมื่อ เข้ามาบวชเป็นพระสงฆ์แล้วนี่ สิ่งที่ เคยตามอกตามใจของเราก็จะอาจจะถูก ตัดรอนลงไปบ้างนะ
พระอาจารย์กำลังสอนนาคครับตอนนี้
เพื่อเป็นการ เรียกว่า ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะ เรามีใช้ชีวิตเป็นฆราวาสอย่างไรเมื่อเข้ามาบวชแล้วก็ต้อง ยึดหลักตาม พระธรรมวินัยนะ จะบวชน้อยวัน มากวันก็ตามน้อยวันก็ตามนี่ มันอยู่ที่เราทำถ้าเราบวชน้อยวัน ถ้าเราประพฤติปฏิบัติดีสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน ตามกิจวัตรของสนนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลของเรา ศึกหาลาเพศออกไป ก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสิ่งไหนที่เราเคย ใช้ชีวิต
ครับตอนนี้กำลังทำพิธี ลงจากวัดครับ
อิติปิโสภควา ยาตรายามดี พระเสาชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ ชัยยะชัยยะ อิติปิโสภควา ยาตรายามดี เดือนห้าชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ ชัยยะชัยยะ อิติปิโสภควา ยาตรายามดี มีฐานชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ เอามือกล่องลงลูก แรงกล่องกล่าวกันนะ
กำลังทำพิธีครับตอนนี้ทำพิธีจะลงจากวัดครับ
กล่าวกัน
อาสามาแล้วครับ